สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล มาตอบคำถาม FC เช่นเคยครับ เกี่ยวกับเตาเผาถ่านไร้ควัน คำถามมีอยู่ว่าทุกวันนี้ผมยังใช้พัดลมอยู่หรือไม่ ก็ขอตอบว่าไม่ใช้แล้วครับ แล้วผมก็จะมาบอกสาเหตุและปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการไม่ใช้พัดลม สำหรับการใช้พัดลมนั้นก็มีประโยชน์เหมือนกันครับ เพราะว่าเริ่มแรกเดิมทีนั้น เมื่อก่อนผมใช้พัดลมครับ การเผาครั้งแรก ตั้งแต่การจุดเริ่มต้นการใช้พัดลมนั้น อดีตผมเคยไม่ใช้พัดลมก็คือครั้งแรกของผมใช้เตาชีวมวลจะใช้อากาศธรรมชาติ หลังจากนั้นผมก็หันมาเปลี่ยนการใช้พัดลม แล้วก็เปลี่ยนมาใช้บาโวรุนแรงขึ้น หลังจากนั้นก็พบว่ามีปัญหาต่างๆมากมาย อีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมจะพูดต่อไปในหลายๆเรื่อง แล้วต่อมาปัจจุบันผมก็หันมาใช้ไม่พึ่งพาพัดลม พึ่งพาอากาศครับธรรมชาติ โดยการใช้เตาฟืนครับ ประโยชน์ผมก็จะขอพูดประโยชน์ของพัดลมเสียก่อน เพราะว่าจะต้องให้เครดิตเกี่ยวกับเพื่อนๆที่ทำเตาขายเกี่ยวกับเตาเผาถ่านไร้ควัน เรื่องการใช้พัดลมครับ ผมก็ขอส่งเสริมครับ ในเรื่องนี้เกี่ยวกับการสร้างเตาขาย จะสร้างด้วยกลไกต่างๆ ก็จะสนับสนุนทุกอย่างครับ เพื่อให้เตาเผาถ่านของเราได้พัฒนาไปที่ดีขึ้น ในเรื่องของพัดลมนั้น ตั้งแต่ผมใช้มาก็ดีมากครับ เพราะว่าดีสำหรับกรณีที่เราเพิ่งเผาถ่านใหม่ๆครับ สาเหตุที่ผมบอกแบบนี้ก็คือประสบการณ์ของผมเอง เมื่อก่อนผมจุดเตาก็ยังไม่รู้หลักเกณฑ์การเผาไหม้ของเชื้อเพลิง การเผาไหม้ของไม้ฟืนว่าเตาของเราเป็นระบบแบบไหน ก็เรียนรู้ทฤษฎีมาอีกเช่นเคยนะครับ จึงค้นพบว่าเมื่อเราเผาไปเรื่อยๆ ประสบการณ์เรามีเรื่อยๆ ลมอากาศต่างๆ ก็มีผลเหมือนกันเกี่ยวกับการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง หรือว่าสสารมวลต่างๆ พัดลมนั้นจะช่วยเพิ่มอากาศ เข้าไปแปรผันเกี่ยวกับการเผาไหม้ทำให้การไหม้ไม้ฟืนหรือว่าไหม้มวลสารต่างๆ ให้ดียิ่งขึ้น จึงเหมาะสำหรับผู้ที่เผาถ่านใหม่ๆครับ ลมนั้นจะช่วยแรงการเผาไหม้ครับพัดให้ไม้ฟืนต่างๆที่ในเตาของเรา อันนั้นจะดีมากๆอันนี้ก็ พูดถึงประโยชน์ของพัดลมก็คือช่วยในการเผาไหม้ แล้วผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการยกเลิกการใช้พัดลมของผมครับ ในเมื่อ ในเรื่องต่อไปนี้ผมก็จะพูดภาพรวมเลยครับ เกี่ยวกับผู้ที่เผาถ่านเป็นแล้วเผาถ่านเก่งแล้ว นะครับ อย่างเช่น ผู้ที่มีประสบการณ์ ครับเผาถ่านเตาพังไปหลายเตาแล้ว แล้วก็ผู้ที่เผาเป็น หลับตาเผาก็ได้ ครับสบายมากแบบนี้ครับ ผมจึงมาขอแนะนำว่า เมื่อพวกเราเผาเก่ง เราก็ลองสับเปลี่ยนบ้างครับว่า ถ้าเราไม่ใช้พัดลมจะเป็นอย่างไร เนี่ย ผมคิดแบบนี้เมื่อก่อนนะครับ ถ้าเราตัดพัดลมออก จะได้ไหม แล้วทีนี้ผมจะมาพูดถึงข้อเสียของการใช้พัดลมก็คือ1ครับ สิ้นเปลืองพลังงานคือพัดลมเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าถึงแม้ว่าเราจะใช้พัดลมบาโวตัวเล็กๆครับหรือว่าพัดลมหอยโข่ง ที่กินไฟอะไรมากมายแต่ว่าก็ ประสบปัญหาเกี่ยวกับความยุ่งยาก หรือว่า ต้องต่อสายไฟหรือว่าถ้าไม่มีไฟฟ้า อะไรก็ต้อง เป็นองค์ประกอบกันทั้งหมดครับแบบนี้ ผมจึงตัดปัญหาความยุ่งยากเหล่านี้ไปคือ ไม่ต้องใช้เลย แล้วอีกอย่างฤดูฝนฟืนไฟก็อันตรายนะครับความชื้นมี ทั้งสายฟืนสายไฟโดนความรุงความร้อนเพราะว่าประสบการณ์นี้เกิดจากผมเอง ไฟไหม้สายเผาไปเผามาบางครั้ง ครับสิ่งสำคัญก็คือเราต้องใช้พลังงานจากไฟฟ้าผมก็เลยตัดปัญหาไป ก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะเราไม่ต้องใช้ดีกว่าครับแบบนี้ก็เลย ยกเลิกไป เมื่อก่อนนั้นผม ต้องพึ่งพาพัดลมจริงๆอย่างที่ผมบอกก็คือเราเผาถ่านใหม่ๆเราก็ต้องพึ่งพาครับ หรือว่าท่านที่ซื้อเตามาแล้วที่มีพัดลมพ่วงมาด้วย ก็ลองเผาไปก่อนครับตามที่ผมบอกถ้าเผาเตานี้เก่งแล้ว เดี๋ยวเราลองมาคิดดูซิว่าถ้าเราไม่ใช้พัดลมล่ะ เราจะเผาได้ไหม ครับเกิดพัดลมเราเสีย ไม่รู้เราจะ หาซื้อที่ไหน อะไรมีไหมอย่างนั้นอย่างนี้นั่นแหละความยุ่งยากมันจะเกิดตามมาครับผมจึงตัดปัญหาส่วนนี้ไปว่า ไม่ต้องใช้ดีกว่าผมก็เลยตัดสินใจมาทำเตา F5E ขึ้นมา เตา F5E นั้น ก็ใช้ลมธรรมชาติ ช่วงแรกๆผมก็ยังใช้พัดลมอยู่กับเตา F5E ทำท่อพัดลมดันข้างล่างครับทำท่อขึ้นไป ก็ใช้ได้เหมือนกันนั่นแหละ ก็ดีครับ หลายอย่างหลายกรณีเกี่ยวกับการใช้พัดลม ครับ แล้วหลังจากนั้น ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งที่การใช้พัดลมก็คือก้นเตาของเราครับ ผมพบว่า ลม จะช่วยในการเผาไหม้ที่รุนแรงครับ เคยสังเกตไหมว่าเตาหลอมหรือว่า โรงเตาตีมีดต่างๆลมเป็นสิ่งสำคัญ ถ้าไม่มีลม การเผาเหล็กหรือการหลอมละลายเหล็กนั้นจะไม่เป็นไปตามที่ต้องการเลย ลมเท่านั้นที่ช่วยได้ผมก็เลยมาเปรียบเทียบกับว่า สาเหตุที่ก้นเตาของเราพังเหล็กที่เราโดนหลอมละลาย ทำให้ก้นเตาเราหย่อนทำให้ก้นเตาเรารั่ว ก็เพราะว่าแรงลมนี้เองครับผมก็เลยตัดสินใจ เป็นเช่นเดียวกันก็ว่า เหตุผลนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันผมก็เลยคิดว่า ตัดไปเลยไม่ใช้พัดลมอันนี้ก็คือเหตุผลหนึ่งเช่นกันครับ แล้วต่อมา การไม่ใช้พัดลมนั้นดีอย่างไร การไม่ใช้พัดลมนั้นดีก็คือ เราไม่ต้องห่วงอะไรเลยทั้งสิ้นครับเผาไปเลย แต่คำนึงถึง ถ้าเราไม่มีพัดลมเราต้องใจเย็นครับปล่อยให้การเผาไหม้นั้นเป็นไปตามขั้นตอนใจเย็นๆเราไม่ต้องรีบเร่งขอให้เราเตรียมตัวเตรียมใจไว้ ว่าการเผาไหม้นั้นมีเวลาของเขา ครับถ้าไปรีบไปเร่งไม่ได้ครับ ต้องให้เป็นไปตามกระบวนการเผาไหม้อย่างเช่น การจุดฟืนช่วงแรกเราจะต้องให้เวลาของการเผาไหม้ไปก่อน พอเผาไหม้ดีเสร็จเราก็ต้องเพิ่มฟืนเข้าไป ในการไหม้ฟืนใหญ่ หลังจากการไหม้ฟืนใหญ่นั้นต้องใช้เวลาเหมือนกัน จุนเจือฟืนเข้าไปเรื่อยๆหรือว่าบวกฟืนเข้าไปเรื่อยๆ การเผาไหม้ก็จะรุนแรงมากขึ้น จนนำไปสู่ ไฟที่ลุกท่วมท่อแกนกลาง หลังจากนั้น เราก็ต้องดูจังหวะรอให้การเผาไหม้นั้นใช้เวลานานครับเผาไหม้ท่อเดียวหรือว่าท่อแกนกลางของเราไปเรื่อยๆจนเกิดแรงดัน พอเกิดแรงดันเกิดควันควันตัวนี้ก็จะมาช่วยในการเผาไหม้อีกแรงหนึ่ง ครับ หลังจากนั้นเราเผาไป อีกไม่นานไม้ก็คายแก๊ส ครับ พอไม้คายแก๊สเสร็จ เราก็รอจนกว่าแก๊สอ่อนตัวลงเราถึงจะไล่แก๊สพอไล่แก๊สเสร็จ เราก็ทำการปิดเตาครับ ก็เท่านี้ครับ จึงตัดปัญหาไปเรื่องการใช้พัดลมเราไม่ต้องใช้แต่ว่าเราต้อง ทำใจให้ได้ว่าพอเรามา ไม่ใช้พัดลมแล้ว เราก็ เปลี่ยนพฤติกรรมการทำงานใหม่ครับ ช่วงแรกๆอาจจะมีปัญหาบ้างเพราะว่ามีข้อเปรียบเทียบว่าถ้าไม่มีพัดลมช่วยช่วงนี้จะเป็นแบบนี้แบบนี้ มันก็จะเป็นลักษณะนั้นพอเมื่อเราใช้นานไปหรือว่าทำไปเรื่อยๆมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้เราก็จะรู้เองว่า เราไม่จำเป็นเลยต้องพึ่งพาพัดลม ครับ ครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับ ที่ FC ถามมาว่าทุกวันนี้ใช้พัดลมอยู่หรือไม่ผมก็เลยมาบอกว่าไม่ใช้แล้วครับ เพราะว่ามีปัญหาหลากหลายอย่างเกี่ยวกับการใช้พัดลมแต่ก็มีข้อดี และข้อเสียแตกต่างกันไปผมก็มาอธิบายรวมๆแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อน สวัสดีครับ